สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Paknarin Beauty วันนี้นะคะพี่ภัคจะมารีวิวดินสอเขียนคิ้วของ Baby Bright ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยหาซื้อได้ง่ายๆในเซเว่นเลยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยหลักสิบเท่านั้นเองนะคะ Baby Bright Perfect Eyebrow Pencil และสีที่ภัคซื้อมานะคะ และก็มีแค่สีเดียวในเซเว่นนะ ก็คือสี 044 Dark Brown นะคะ เขาเคลมมาว่าเขียนง่ายเนื้อละมุนติดทนนานด้วย ในแพ็คของเขานะคะ ก็จะมีมาให้คือดินสอเขียนคิ้วแล้วก็ กบเหลาดินสอนะคะ ซึ่งพี่ภัคเนี่ยได้เอามาเหลาแล้วหนึ่งทีนะคะ ก็ให้ความปลายดินสอที่แหลมมาก แล้วก็เจ้าตัวกบนี้นะคะ เหลาออกมาได้ดีค่ะ ไม่กินเนื้อดินสอ สกรีนคำว่า Baby Bright มาอีกด้วย ดินสอเนี่ยเขามีอยู่2ด้านนะคะ ด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นด้านหัวดินสอแหละ และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านที่เราเอาไว้เกลี่ยเบรนขนคิ้วของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะพี่แพ็คจะเอามาเกลี่ยก่อนหนึ่งทีที่คิ้วน้อยๆของเรานะคะ ให้เขาเป็นรูปเป็นทรงหน่อยแล้วเราค่อยเขียนลงไปเนาะเรามาดูสีของเขากันดีกว่าว่าสีของเขาเนี่ยถ้าเขียนลงบนหลังมือแล้วเป็นยังไง สีของเขาเนี่ยเป็นสีที่แบบถ้าใครคาดหวังว่าจะเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ คล้ายๆดินสอหัวเจลอะนะคะ ก็อันนี้เนี่ยไม่ใช่นะคะเขาดูคล้ายหัวเจลแต่ว่าเขาไม่ใช่หัวเจลนะหรือว่าใช่หรือว่าไม่ใช่ยังไง เพราะว่าเจ้าเนื้อดินสอเนี่ย แข็งนะคะ แล้วก็เวลาเขียนเนี่ยถ้าเป็นหัวเจลส่วนมากแล้ว ถ้าเขียนปุ๊บทีเดียวมันจะติดแน่นเลยเนาะแต่นี่ก็ไม่แน่นเท่าไหร่นะคะ คือจะต้องเกลี่ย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 หลายๆทีนะคะกว่าจะออกมาเป็นสีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพอมันเขียนแล้วบนคิ้วของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะแต่สีสวยนะสีเนี่ยพี่ภัคว่าใช้ได้กับทุกสีผมอะผมอย่างพี่ภัคเนี่ยก็เป็นผู้หญิงผมดำที่ไม่ได้ทำสีผมนะคะ ดำแบบดำออกน้ำตาลนิดๆนะ น่าจะออกมาได้นะเรามาลองกันดีกว่า วิธีเขียนคิ้วของพี่ภัคนะคะ จะสังเกตว่าพี่ภัคเนี่ยไม่มีหางคิ้วเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะเพราะว่าพี่ภัคเป็นคนคิ้วตกเพราะฉะนั้นเวลาพี่ภัคกันคิ้วพี่ภัคจะกันแค่กลางคิ้วก็คือกันยังไงก็ได้ให้มันดูชี้ขึ้นนะคะเพื่อให้คิ้วของเราดูชี้ขึ้นนะคะมาเรามาเขียนกัน ปึ๊บ แต่เขียนลงบนคิ้วแล้วเนี่ยเขียนง่ายนะ อันนี้พี่ภัคก็เขียนกรอบคิ้วของพี่ภัคทั้งสองข้างนะคะวิธีเขียนคิ้วของพี่ภัคก็คือพี่ภัคจะเขียนกรอบคิ้วก่อนแล้วค่อยถมสีลงไปเพื่อจะเห็นได้ชัดก่อนว่าเฮ้ยโอเคกรอบคิ้วทรงคิ้วของเราได้ตามที่เราต้องการแล้วนะถ้ามันยังไม่สวยก็ค่อยลบออกได้เพราะเราเขียนแค่กรอบมันก็ยังไม่ให้ความเลอะเทอะเวลาลบอะนะก็พอสวยแล้วชอบแล้วถมสีเข้าไปเลยค่ะ เขียนบนหลังมืออะ สีติดยากแต่ว่าพอมาเขียนที่ คิ้วของเราอะนะที่หนังหน้าของเรา อุ้ย เลอะเลอะเลอะ ที่หนังหน้าของเราเนี่ย ดูเขียนง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพี่ภัคจะเขียนจะถมสีแค่กลางคิ้วแค่นั้นค่ะก็คือแค่ตรงนี้นะ แค่ระหว่างนี้ เสร็จแล้วพี่ภัคจะใช้ด้านที่เป็นตัวแปรงนี้เบลนคิ้วค่ะ จะเป็นตั้งแต่กลางค่อยๆไล่มาที่หัวเนาะ ทั้งสองข้างเลย อันนี้ก็คือพี่ภัคเขียนคิ้วเสร็จแล้วแค่นี้เลยคิ้วของพี่ภัคณตอนนี้เนี่ยเขียนอย่างนี้แค่นี้เลยจริงๆนะคะอันนี้ก็คือรีวิวที่เร็วมากจบเร็วมากเลยนะคะเรามาสรุปกับเจ้าดินสอเขียนคิ้ว Baby Bright ตัวนี้นะถ้าเราเอามา test ที่หลังมือเนี่ยสีไม่ค่อยออกว่ะสีก็จะแบบออกน้อยๆน้อยๆแต่พอจากที่เราเห็นน่ะที่พี่ภัคเกลี่ยลงบนคิ้วเนี่ยนะคะอาจจะด้วยพี่ภัคลงรองพื้นมีแป้งแล้วอะไรแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นแบบมีเบสให้เขาแล้วเหมือนกระดาษแล้วอะเนาะคือข้อดีของดินสอเขียนคิ้วที่ไม่ใช่หัวเจลเนี่ยก็คือเราสามารถลงน้ำหนักได้มากกว่าดินสอเขียนคิ้วที่เป็นหัวเจลถ้าหัวเจลเนี่ยถ้าลงมากไปเป็นปื้นเป็นป้านนะคะอาจจะต้องใช้แบบการลงที่เบามือแต่ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้น้ำหนักปกติของเราได้เลยหรือว่าเราจะใช้น้ำหนักที่เยอะกว่าปกติก็ได้เพราะว่าด้วยความเนื้อของดินสอไม่ได้นิ่มมากแล้วก็ไม่ได้ออกสีแบบแน่นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้การเขียนคิ้วเนี่ยพี่ภัคว่าให้ feel แบบดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะถ้าคนต้องการคิ้วที่แบบดู เป็นธรรมชาติดูนัวๆนะคะพี่ภัคว่าใช้ดินสอตัวนี้ก็น่าจะเหมาะเลยนะคะราคาดีด้วยแล้วก็หาซื้อง่ายด้วยแถมกบเหลาดินสอมาให้ด้วยพี่ภัคว่าคุ้มนะสำหรับตัวพี่ภัคนะแต่ส่วนว่าคนที่มีคิ้วครึ่งเดียวอย่างพี่ภัคเนี่ยเจ้าตัวดินสอตัวนี้เนี่ยอาจจะหลุดระหว่างวันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีคิ้วครึ่งเดียวอย่างพี่ภัคที่ต้องเขียนเจ้าตัวดินสอเนี่ยลงบนเนื้อเลยเนี่ยอาจจะต้องใช้ดินสอเขียนคิ้วที่เป็นปากกาเมจิกอะค่ะที่เป็นหัวเมจิกที่แบบว่าแน่นๆเลยอะทับลงไปอีกทีนึงนะคะเพราะไม่งั้นระหว่างวันคิ้วหลุดก็ขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะคะโดยรวมๆแล้วถ้าคนที่ต้องการเติมสีเติมความบกพร่องของคิ้วเนี่ยเจ้าดินสอตัวนี้ทำได้ดี มากๆเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าคนที่ชอบเขียนคิ้วแบบคมๆกริบอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ภัคว่าหัวเจลน่าจะดีกว่า เพราะว่าให้ความเส้นคมมากกว่า แล้วตัดด้วยคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยจะดูดีกว่า แต่ตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเขียนไม่ได้นะคะ แต่อาจจะให้สีที่ดูละมุนกว่าแค่นั้นเองค่ะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ พี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไร จะพาไปกินอะไร หรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ เธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ห่าง อย่ากอดฉันไว้เลย